อันไหนน่าสนใจก็บอกกันเข้ามาเลยนะครับผม อื้อหือ ยังนิ่งอยู่ โอเคมาต่อไหมครับ อุ้ยนึกว่าจะมา ส่งไม่ค่อยจะ จะดีเท่าไหร่เจมาดีสวยงาม เออ อย่างนี้ไปต่อยาวๆ น้ำเงิน อือน้ำเงิน ดูบัมซัมเบ้เนาะ กดไปครับผม ไหลต่อ อือ ยังไม่เข้าเลย สิบช่องสามครับ มาต่ออีกนิดนึงครับ อู้หูบือบัมดีอย่างนี้แปดร้อยสิบหกแตกพันแน่นอนครับ อู้หูอีกนิดเดียว อู้ของจริงหน้าเมื่อกี้เข้านะ โอ้โห กลับไปไปกันต่อครับอีกนิดนึงอีกห้าสิบกว่าบาท โอ้โห แต่เบ็ดยี่สิบ อื้อหือ ยังไง ยังไงต่อครับ โอเค ร้อยยี่สิบ อย่างนี้ก็บืมบัมดีครับจาน ไหลอีกไหม โอ้โห เสียดาย โอเคก็คงต้อง